รายงานความก้าวหน้าผลการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงประจำปีงบประมาณ 2564 ด้านการวิจัย ดำเนินงานใน 13 หมวดงาน 66 โครงการ โดยมีนักวิจัยอาสาสมัครจาก 7 หน่วยงานร่วมดำเนินงาน การคัดเลือกและปรับปรุงพันธุ์พืชและสัตว์รวม 28 ชนิด ไก่กระดูกดำขนสีขาว ซึ่งเดิมเจริญเติบโตช้า ได้ปรับปรุงจนสามารถเพิ่มสมรรถนะการให้ไข่ และอัตราการฟักไข่สูงขึ้น นอกจากนี้ยังขึ้นทะเบียนพันธุ์พืช 5 ชนิด 7 พันธุ์ โดยสาลี่พันธุ์สุภัทรเป็นหนึ่งในพันธุ์ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีรสชาติหวาน ฉ่ำน้ำยิ่งขึ้น มีกลิ่นหอมเมื่อผลสุก และเนื้อผลไม่เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล โครงการหลวงได้นำพันธุ์พืชจำนวน 21 ชนิด 50 พันธุ์ ขยายผลสู่การส่งเสริมเกษตรกรในปี 2564 จำนวน 107 ราย เกิดนวัตกรรมและเครื่องมือใหม่ 7 รายการที่นำไปสู่การใช้จริงใน 9 พื้นที่ ช่วยประหยัดงบประมาณการสั่งซื้อจากภายนอกได้ถึง 1.26 ล้านบาท ผลจากงานวิจัยได้พัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ได้แก่ น้ำพริกอ่องเทมเป้ Royal Project Delight รสกาแฟช็อกโกแลต และรสเคปกูสเบอรี่ ซอสพริกแดงเม็กซิกัน ชาอัสสัมปรุงสำเร็จ รสชาไทยกลิ่นวานิลา และชาจากเปลือกกาแฟ ด้านความร่วมมือทางวิชาการ โครงการหลวงได้ลงนามความร่วมมือทางวิชาการร่วมกับมหาวิทยาลัยและหน่วยงานจำนวน 6 แห่ง โดยยกร่างกรอบความร่วมมือ พร้อมจัดทำแผนความร่วมมือทางวิชาการรวมทั้งสิ้น 92 โครงการ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง ยังได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนเพื่อขอบคุณ พร้อมหารือกรอบดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานทั้ง 6 แห่ง นอกจากนี้ ประธานกรรมการบริหารยังเป็นผู้แทนกล่าวถ้อยแถลงแก่ผู้เข้าร่วมประชุม CND 64 เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2564 ในรูปแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีสาระสำคัญสรุปได้ว่า มูลนิธิโครงการหลวงประสบผลสำเร็จในการพัฒนาอาชีพทางเลือกเพื่อแก้ปัญหาฝิ่นและความยากจน เป็นแนวปฏิบัติที่เกิดผลเป็นรูปธรรม นำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่สูงในประเทศและนานาชาติ พร้อมมุ่งเน้นส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเยาวชน ในการป้องกันยาเสพติด ภายใต้โครงการวัคซีนวัยรุ่น จากความร่วมมือของสำนักงานปปส.เพื่อพัฒนาศักยภาพของเยาวชน ให้มีความเข้มแข็ง มีภูมิคุ้มกันเพื่อรับมือกับความเสี่ยง ในด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ โครงการหลวงส่งเสริมการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ตามมาตรฐานอาหารปลอดภัย รวม 423 ชนิด 8 กลุ่มสินค้า พื้นที่ปลูก 34,581.53 ไร่ 194 โรงเรือน เกษตรกรส่งผลผลิตจำหน่ายผ่านโครงการหลวง 21,185 ราย คิดเป็นมูลค่า 724.59 ล้านบาท ลดลงจากปีที่ผ่านมาร้อยละ 14 แปลงเกษตรผ่านมาตรฐาน GAP McDonald's GAP และมาตรฐานเกษตรอินทรีย์รวมทั้งสิ้น 12,893 ราย และยังผ่านการรับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัยด้านสัตว์อีก 5 มาตรฐาน สำหรับการพัฒนาด้านหัตถกรรม มีสมาชิก 462 ราย สินค้าจำหน่ายผ่านโครงการหลวง 1.58 ล้านบาท และจำหน่ายเอง 4.55 ล้านบาท ด้วยนโยบายมุ่งเน้นการใช้ชีวภัณฑ์ทดแทนสารเคมี ปัจจุบันมีชีวภัณฑ์และสารปลอดภัยรวม 13 ชนิด เกษตรกรนำไปใช้คิดเป็นจำนวนร้อยละ 90.11 ของเป้าหมายที่ตั้งไว้ และขณะนี้อยู่ระหว่างการยื่นเอกสารขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ รวมทั้งยังมีแอปพลิเคชันจัดการศัตรูพืช เพื่อช่วยเหลือแก่เกษตรกร โดยสามารถติดตั้งได้ทั้งระบบ Android และ iOS แล้ว ในด้านสังคมและสาธารณสุข ดำเนินงานร่วมกับสำนักงานปปส.ภาค 5 และภาค 6 สนับสนุนทุนประกอบอาชีพ แก่ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติด 12 คนในพื้นที่ 4 แห่ง ส่งเสริมเยาวชนภายใต้โครงการวัคซีนวัยรุ่นจำนวน 4 กลุ่ม 135 คน หน่วยแพทย์อาสาออกพื้นที่ตรวจรักษาในชุมชน 2 ครั้ง ผู้รับบริการ 203 คน สนับสนุนทุนการศึกษาแก่นักเรียนจำนวน 28 ราย จัดตั้งกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชน 3 แห่ง สมาชิก 39 คน พัฒนาผู้นำเยาวชน 53 คน และผู้นำเกษตรกรรุ่นใหม่ 55 คน จากพื้นที่ 21 แห่ง ด้านการพัฒนาชุมชนคาร์บอนต่ำ ซึ่งเข้าสู่ระยะที่ 2 ได้ตรวจประเมินพื้นที่ 9 แห่ง ผ่านการประเมินระดับดีเยี่ยม 7 แห่ง ระดับดีมาก 1 แห่ง และระดับดี 1 แห่ง สำหรับการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการภายใต้โครงการสวมหมวกให้ดอย รวม 3,291.89 ไร่ มีกิจกรรมร่วมกับชุมชน 5 กิจกรรม พร้อมทั้งจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ด้านป่าไม้และไผ่แบบครบวงจร ที่สถานีเกษตรหลวงปางดะ ในด้านการใช้ประโยชน์พื้นที่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ได้สำรวจและจัดทำฐานข้อมูล เพื่อขออนุญาตใช้ประโยชน์ให้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ในพื้นที่ 7 จังหวัด รวม 61,632 ไร่ 1 งาน 83 ตารางวา สำหรับการใช้ประโยชน์พื้นที่ในเขตอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแล้วจำนวน 25 แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ส่งเสริมเกษตรกร 8,746.34 ไร่ ด้านการบริหารจัดการการตลาดเพื่อสังคม มูลค่าการจำหน่ายในปี 2564 รวมทั้งสิ้น 1,215.60 ล้านบาท ลดลงจากปี 2563 ร้อยละ 15.94 และยังคงดำเนินความช่วยเหลือแก่ประชาชนในสถานการณ์โควิด -19 โดยมียอดการบริจาคแก่องค์กรสาธารณะจำนวน 101 แห่งรวม 10.88 ล้านบาท แจกจ่ายผลผลิตที่ไม่เข้าเกณฑ์มาตรฐานเป็นสวัสดิการแก่พนักงาน เป็นมูลค่า 1.38 ล้านบาท อีกทั้งในปี 2564 ยังมีการปรับปรุงร้านโครงการหลวงจำนวน 4 แห่ง โดยยอดจำหน่ายของร้านโครงการหลวงที่มียอดสูงสุดได้แก่ สาขาอตก.กรุงเทพ เอาท์เลทแม่เหียะ และสาขาถนนสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับการจำหน่ายในช่องทางออนไลน์ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 192 โดยสินค้ากลุ่มไม้ผล กาแฟ ผลิตภัณฑ์แปรรูป เป็นสินค้าขายดี การบริหารจัดการด้านการเงินและบัญชี โครงการหลวงได้รับงบประมาณสนับสนุนจากรัฐบาลผ่านสำนักงานกปร.โดยงบการเงินได้รับการตรวจสอบและรับรองจากบริษัท NPS สยามสอบบัญชีจำกัด นอกจากนี้ยังพัฒนาระบบการจัดการติดตามงบประมาณ นำระบบธนาคารออนไลน์มาใช้ในการจ่ายค่าผลผลิตแก่เกษตรกร เจ้าหนี้การค้าและค่าใช้จ่ายต่างๆ สำหรับด้านการพัฒนาบุคลากร ขณะนี้โครงการหลวงมีจำนวนบุคลากรประกอบด้วย คณะทำงานและผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 132 คน เจ้าหน้าที่ 756 คน ลูกจ้างประจำ 369 คน และลูกจ้างชั่วคราว 1,597 คน ในปีที่ผ่านมาได้ดำเนินการพัฒนาระบบบริหารงานทรัพยากรบุคคล และพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อการปฏิบัติงานอย่างมืออาชีพจำนวน 7 หลักสูตร รวม 67 ครั้ง ผู้เข้ารับการอบรมรวม 2,012 คน รวมทั้งยังเปิดรับการฝึกประสบการณ์ของนิสิตนักศึกษาจากสถาบันต่างๆ จำนวน 33 สถาบัน รวม 419 คน